กลับบ้านมา โคตรซวยเลยนะครับ ก็ ปอมปะดัวที่ซื้อมา ตายหมดเลยแล้วก็พวก red tail พวกอะไรเนี่ยตายหมดเลยนะ ก็ คือน่าจะไฟดับแล้วไดโวไม่ทำงานนะ ดูเลย แต่ดีนะตัวนี้เพิ่งซื้อ มา แต่ว่าพวก โอ้โห แพงนะด้วยอะ ตาย โคตรซวยเลยมันอะไรวะเนี่ย ก็ ดูดิ เหลืออยู่แค่นี้ อะไรวะ เนี่ยชัดอะ โคตรเซ็งเลยเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าตายกี่ตัวนะ โอเคครับ ก็นี่นะ แต่ยังมีอีกเยอะนะ แต่ยังหาไม่เจอ ไม่รู้มันเข้าไปอยู่ในไดโวเอ๊ะ อยู่ในที่กอง red tail 2ตัวนะ หอย2ตัว แล้วก็ ปอมบาดัว1 2 3 4 5 6 7 8 8 เสือสุมาตา1ตัวนะ เสียดายมากเลยตัวนั้นเพิ่งซื้อมาด้วย ราคาขอไม่บอกดีกว่า แต่ว่าซื้อมาก็ แพงอยู่อะเอาได้อยู่นะ เสียดาย หายไปไหนอีกตั้งเยอะนะสงสัยเข้าไปอยู่ในที่ ว่ายเข้าไปในรูที่กองแล้วไปตาย โอเคก็ โอ้ ไดโวไฟมาแล้วมันทำไมไม่ติดเนี่ยยังงงอยู่เลย เดี๋ยวหาวิธีกัน โอเค ก็ น่าเศร้านะ ปลามาตายหมดเลย โอเคครับ ปัญหาไฟนะ เสียดาย